ขายได้นะ รางวัลตายเลยแล้วผม
สวัสดีครับ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ
เจ้าเดิม <laughs> ย้ายไปอยู่งี้เหรอพี่
ใช่
โอ้ย้ายมาอยู่ข้างในแสงสีเสียงเพียบ โอ้ ไอ้ mix ตัวนี้ยังอยู่เลยนะเนี่ย mix mix มหาอภิมหาใหญ่เลยเนี่ย โอ้ตัวเบอร์เริ่มเทิม
ไปรับงานมา
อ๋อ mix นี่เหรอ
แล้วก็มาขายทิ้ง
เหรอ
สามหมื่นห้า
เท่าไหร่นะ
ไม่สามหมื่นแปดก็สาม
โอ้ตัวใหญ่มาก มันใช้ในห้องอัดนะ ใช้ใช้ในเวทีคอนเสิร์ตเลยนะ
นั่นไงหม้อแปลงมันซาวคาร์ด
อืม ย้ายจากหน้าตลาดตรงนู้นนะฮะ ย้ายมาอยู่มุมนี้เลยไงพี่หน้าหน้าตลาดตรงนู้นไม่มีละ
ฮะ
หน้าตลาดตรงนู้นเขาทำอะไรอ่ะ
อ๋อจะทำเป็นศูนย์อาหาร
เหรอก็คือพี่ก็เลยมาตั้งตรงนี้เลย
ใช่
โอ้โหเยอะนี่โอ้โหเนี่ย ข่าวอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะ นะฮะ มีไฟก็เพียบเลยนะฮะไฟ อยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะฮะ นี่นะฮะ ใครสนใจมาชมได้เลยนะฮะ
เยอะแต่ไม่ค่อยได้เอามา
ฮะเป็นเครื่องเสียงนะฮะ
ที่มันแคบ
ที่แคบเนาะ
ใส่กันฝน ถ้าอยู่ข้างนอกมันกันฝนไม่ได้
อยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้มิกใหญ่นะ อยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมดู location ให้ดูนะ ตรงนี้เป็นตลาดนะ ตรงนี้เป็นเข้ามาทางนี้นะฮะถนน
ตอนที่เราเห็นตอน
เข้ามาตรงอะไรวะเนี่ย
ก่อนนู้นก็
ตรงชาไข่มุกเงี้ย
นะ
ร้านทองอยู่นี่
ตอนปีที่แล้วมั้ง
นะฮะ ตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยไทยพาณิชย์
ที่ตลาดไทยเขาก็ตามไปเอานู่นนะ
ไทยพาณิชย์กสิกรไทยนะฮะเนี่ยตู้ เอ ที เอ็ม ตรงนี้นะฮะเข้ามาข้างในซอยตรงนี้เป็นสามแยกนะ นี่นะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ เนี่ยล็อกไหนไม่รู้นะ เนี่ยนะฮะเดินมาแค่ตรงนี้นะฮะตู้ เอ ที เอ็ม เดินเดินตัดถนนมาอยู่อยู่ตรงนี้นะฮะ
ไปด้วยนะครับผมประจำมันก็ตามผมอยู่นั่นแหละมันก็ไม่ค่อยได้หนีไหน
นะมีทีวี พี่ขายตลาดไทยด้วยเหรอ
ช่วงนี้มันจะเป็นปีแล้ว
ได้ไปใช่ป่ะ โหแล้วทีวีทีวีนี่มันใช้ได้ป่ะเนี่ย ใช้ได้ป่ะเนี่ยโหจอมันเริ่มเลย
ใช้ได้แตกใน มันล้าวข้างใน
อ๋อนี่มีไฟกระพริบด้วยนะพี่ ไฟกระพริบนี่มันดวงเท่าไหร่เนี่ยไอไฟพวกไฟเทคอะ
ดวงละพัน
ดวงละพันไอไฟนู่นนะที่โค้งๆนะตั้งๆอยู่นี่
ใช่ เอาเยอะก็ดวงละเก้าร้อย
อ่า
เอาตั้งแต่วันที่บอกกระโดกเล่าเพียวเพียวเพียวเคยใส่เดียวแค่กระเสียวสั่นหลัง
เนี่ยไฟนะฮะตู้ลำโพงแกใหญ่เบ้อเริ่มเลย อยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะฮะมาดูได้เลยอันนี้ตู้อะไรวะตู้ซับหมดเนี่ย แหมชอบ mix ตัวนี้นะฮะซาวคราฟ ซาวคราฟแปดพันนะฮะ อันนี้พี่เอาไปออกงานมาเหรอ
ไม่เอาออกแล้วขายแล้วตอนนี้
หาขายแล้ว
ทิ้งแล้วขายกินเลย
ตัวใหญ่มากใช้ใช้ได้ใช่ไหมพี่เนี่ย
สมบูรณ์ทุกอย่าง
ฮะ
สมบูรณ์ทุกอย่าง
เท่าไหร่นะพี่ขายเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย
สามหมื่นแปด
สามหมื่นแปดนะซาวคราฟตัวเบลเลอร์เลย กี่ channel ไม่รู้เนี่ย ตัวใหญ่มากนะฮะ ใครสนใจลองมาดูได้นะฮะ นะตุ่มตุ่มไม่มีนะฮะตามสภาพนะฮะ ตุ่มนี้แต่ว่าเอามาใส่ได้ไม่เป็นไรเนี่ยสบายๆนะฮะไปซื้อบ้านหม้อนะฮะมาใส่ ตุ่มพวกนี้ นะฮะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรตรงนี้นะฮะสามพันแปด นี่นะฮะ
ยังไงอะเดินเดินหน้าเดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้อะเดินเกิดมันผ่านแล้วเอาไปลงกุ้งได้ได้ไหมจะหาโดนเราเขาเอานั้นเราการตายก็ต้องขายเอาเสียดายนั่งนี่แล้วก็นั่งทำใจก็นั่งดีๆเก็บส่งดีๆให้เขารู้เราเมา ลองดูอีกทีเฮ้ยตรงนั้นมองไปเห็นพี่หรือว่าตัวนั้นเป็นพี่ตาตีโอ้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 ตาหรือไม่ดีเก็บตกไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโอ้ยคนคนคนดีทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะคนใช่ไหมมันเป็นเพราะคนใช่ไหมจะมาเป็นชอบถูกใจจะถูกใจถูกใจถูกใจทำไมมันเมาอย่างนี้ ไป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  ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้เป็นอะไรเก็บตังค์ไม่ค่อยอยู่ เก็บทรงเก็บทรงครับผม บอกกับพวกเราไปในช่วงนี้ครับผม
ไม่ได้ไปตลาดไทยวันนี้
ฮะ
นี่ไปนู่นเหรอ
ไม่ได้ไปครับ วันนี้ ไปแล้วพี่ขอบคุณใครสนใจมาชมได้นะพี่จะอยู่อย่างนี้ตลอดนะขายทุกวันนะพี่
ครับ
ทุกวันนะ
นี่แหละ
เสาร์เสาร์อาทิตย์ก็ขายใช่ไหมพี่
ใช่
เสาร์อาทิตย์อยู่นะ
ก็ลงนี่แหละ
โอเค อยู่นี่นะเมื่อกี้ผมถ่ายดูแล้วขอบคุณมากพี่สวัสดีครับ นี่นะฮะร้านทองอยู่นี่นะ
ปากซอยเจ็ดสอง
อ่าร้านพี่เขาย้ายมาแต่ก่อนอยู่นู้นนะพี่ย้ายมานะฮะย้ายมาอยู่นี้
จากปากซอยมาซอยเจ็ดสองอ่ะห้าสิบเมตรเอง
เนี่ย ห้าสิบเมตรตรงนี้นะ เนี่ยตรงเนี้ยเดินมาอยู่ริมเลยนะฮะริมถนนเลยตรงนี้ นี่นะฮะ
เพชรซาวเพชรซาว
<laughs> นี่นะฮะเดี๋ยวผมพาเดินจากตู้ เอ ที เอ็ม มาแล้วกัน จะได้ถ้าเกิดมาเนี่ยร้านทองตรงนี้สามแยกนะฮะ แล้วก็นี่ตู้ เอ ที เอ็ม อยู่นี่นะฮะ นี่นะฮะ ร้านเขาพี่อยู่ตรงนี้เองอยู่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยที่เห็นตรงนี้นะฮะเดินมามีร้านขายไก่ตรงนี้ ปกติเขาแกขายอยู่ตรงนู้นแต่ตรงนี้เขาน่าจะปรับปรุงอยู่นะฮะเห็น คนกินเยอะนะฮะ อาหารอาหารไม่พอขาย <laughs> ศูนย์อาหารนะตรงนี้เป็นหน้าตลาดนะฮะ นี่นะฮะ แต่ก่อนแกขายอยู่ตรงนี้ฮะตั้งอยู่ตรงมุมเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้นะฮะเนี่ยหน้าตลาดอยู่นี้เลยฮะเนี่ยป้ายตลาดปัฐวิกรณ์อยู่นี่ นี่นะฮะ ปกติพี่แกจะอยู่แถวๆนี้แหละอันนี้แกย้ายไปอยู่นู้นฮะ มาชมได้เลยนะฮะ ไปแล้วครับ